ข้าวคืออาหารหลักของคนไทยมานับพันปี นั่นหมายความว่าชาวนาคือผู้ที่เชี่ยวชาญการปลูกข้าวอย่างที่สุด และเมื่อรวมกับความอุดมสมบูรณ์ทั้งจากดินและน้ำ ประเทศไทยจึงกลายเป็นผู้ส่งออกข้าวเลี้ยงผู้คนอีกนับร้อยประเทศทั่วโลก แต่การผลิตข้าวในปริมาณที่มากกว่า 5 ล้านตันต่อปีแบบนี้ กลับต้องแลกมาซึ่งความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศ และนำไปสู่ความเสี่ยงของอาชีพชาวนา ทั้งจากผลกระทบของสารเคมีที่ตกค้าง การทำนาที่ผิดวิธี รวมไปถึงความแปรปรวนของสภาพอากาศ จะมีนโยบายใดบ้างที่จะส่งเสริมให้การทำนาเป็นการเกษตรที่คำนึงถึงความหลากหลายทางชีวภาพ และจะมีแนวทางใดบ้างที่จะปฏิรูปวิธีการผลิตข้าวเป็นการเกษตรที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและชีวิตที่ดีขึ้นของชาวนา
คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการภาคการศึกษาแก่ประชาชน เราได้ค้นคว้าวิจัยองค์ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อม หรือทุนทางธรรมชาติ ที่แอบแฝงอยู่ในกระบวนการผลิตอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตข้าว อาหารหลักของคนไทย ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนอย่างดีจาก TEEB AgriFood Thailand เพื่อให้ทุกภาคส่วนตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำได้รับรู้ถึงประโยชน์และต้นทุนที่แท้จริงของการผลิตข้าว ในนาข้าวเนี่ยจริงๆเนี่ยมีเรื่องของระบบความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยอยู่ค่อนข้างมาก ถ้าเกิดเรามีการทำนาที่ถูกวิธี ความหลากหลายทางชีวภาพยังสมบูรณ์ เราก็จะมีสัตว์ต่างๆ เช่น ปูปลาที่อยู่ในนาจำนวนมากนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะกับชาวนาแต่ กับผู้บริโภคคนอื่นๆด้วยถ้าเกิดเราทำนาแบบไม่ค่อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือผิดวิธีที่ควรจะเป็นมีการเผาตอซังข้าวหลังจากเก็บเกี่ยวมลพิษที่เกิดจากการเผาตอซังและก็ไอ้พวกก๊าซเรือนกระจกมันทำให้ค่า PM 2.5 เพิ่มขึ้นมหาศาลการทำนาที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยหรือสารพิษอันตรายเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์ต่อตัวชาวนาเองเพราะว่าหนึ่งต้นทุนความเสี่ยงด้านสุขภาพที่จะลดลงมันก็ตกไปถึงผู้บริโภคด้วยเพราะว่าสารเคมีเหล่านี้นะครับปนเปื้อนอยู่ในธรรมชาติและอาจจะปนเปื้อนอยู่ในอาหาร ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือสภาพอากาศโลกเนี่ยมันมีความแปรปรวนค่อนข้างมากจากการที่เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วนำไปสู่ภาวะโลกร้อนตัวเราเองเราก็จะอาจจะรู้สึกว่าได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งเช่นอากาศร้อนก็ร้อนนานขึ้นร้อนมากขึ้นแต่ชาวนาเนี่ยรับผลกระทบ โดยตรงและค่อนข้างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นภาวะ ฝนแล้งที่ยาวนานขึ้นความรุนแรงของพายุซึ่งนำไปสู่น้ำท่วมที่รุนแรงชาวนาเนี่ยรับความเสี่ยงเพราะว่าผลผลิตจะเสียหายไปทั้งหมดซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันแสดงถึงความ อ่อนไหวของชาวนาต่อการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มากกว่าส่วนอื่นๆของสังคม ชาวนาไทยเนี่ยนะครับก็ปลูกข้าวเลี้ยงคนไทยมาเกือบทั้งประเทศแต่จากที่เราเห็นนะครับราคาข้าวก็ค่อนข้างต่ำซึ่งมันก็สะท้อนไปสู่เรื่องของการที่ชาวนาเนี่ยมีรายได้จากการขายข้าวเนี่ยต่ำตามไปด้วยแต่คราวนี้ก็กลับไปประเด็นนะครับว่าวิธีการทำนาที่แตกต่างกัน วิธีการทำนาที่ ยั่งยืน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับใช้สารเคมีน้อยไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศหรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มากเกินไปการทำนาแบบนี้นะครับให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกกับชาวนาไม่พอแต่สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อสังคมด้วยเพราะว่าสังคมได้รับประโยชน์จากการทำนาที่เป็นมิตรถ้าไม่ใช้สารเคมีนะครับสิ่งแวดล้อมก็ดีสุขภาพชาวนาก็ดีสุขภาพผู้บริโภคก็ดี การไม่เผานะครับตอซังข้าวหลังการเก็บเกี่ยวมันก็จะช่วยลดมลพิษทำให้อากาศบริสุทธิ์การทำนาแบบนี้นะครับซึ่งนำไปสู่ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับสังคมเนี่ย ผลประโยชน์เหล่านี้ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สะท้อน อยู่ในราคาข้าวที่ขายในท้องตลาด เราผู้บริโภคเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้จ่ายผลตอบแทนเหล่านี้ กลับคืนให้กับสู่ชาวนา ซึ่งเป็นผู้สร้าง ผลประโยชน์จากการทำนาที่เป็นมิตรกับทั้งสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพ
และนี่คือสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในเมล็ดข้าวที่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่เกี่ยวโยงไปถึงชีวิตของคนทำนาและครอบครัว รวมไปถึงพืชพันธุ์และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ที่อิงอาศัยในผืนนา แต่วิธีการทำนาแบบใดที่จะเหมาะสมต่อความยั่งยืนของระบบนิเวศ และดีที่สุดต่อวิถีชีวิตชาวนา ดังนั้นโครงการวิจัยรู้คุณค่าข้าวเพื่อชีวิตและธรรมชาติ จึงถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเปรียบเทียบวิธีการปลูกข้าว ระหว่างข้าวทั่วไปและข้าวอินทรีย์ว่าจะมีผลลัพธ์เป็นอย่างไร
โครงการวิจัยรู้คุณค่าข้าวเพื่อชีวิตและธรรมชาติเนี่ยครับสิ่งที่ต้องการก็คือวัดว่าในการทำนาเนี่ยหรือการผลิตข้าวเนี่ยมันก่อให้เกิดผลประโยชน์แล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบนะฮะโดยรวมต่อทั้งสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านี้ยังไงบ้างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ สิ่งที่เราอยากได้จากโครงการนี้เนี่ยที่จริงก็คือเป็นตัว policy recommendation นะครับก็คือเอาไปแนะนำในเชิง policy ต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดมันเกิดประโยชน์หรือโทษอย่างไรแล้วนะครับเราควรจะสนับสนุนวิธีการไหนมากกว่ากัน กระบวนการวิจัยเนี่ยนะครับเราพยายามใช้กรอบแนวคิดนะครับที่เรียกว่าTEEB นะครับโดยกรอบแนวคิดเนี่ยนะครับเรามองทุนในการผลิตเนี่ยออกเป็น 4 แบบก็จะประกอบไปด้วย1นะฮะทุนทางธรรมชาติ 2 ทุนมนุษย์นะครับ 3 ทุนทางเศรษฐกิจประเด็นสุดท้ายก็คือทุนทางสังคมครับ เรื่องของทุนธรรมชาติเนี่ยหลักๆเราก็ดูเรื่องสารปนเปื้อนที่มันอยู่ในดินสารเคมีที่มันตกค้างอยู่ในน้ำความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยนะครับเราก็ดูทั้งเรื่องของแมลงปลานกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั้งที่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่อยู่ในนานะครับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของดินและกรีนเฮาส์แก๊สที่ไม่ว่าจะสะสมอยู่ในดินหรือถูกปลดปล่อยออกมาสู่อากาศก็ดีนะครับการกำจัดวัสดุทางการเกษตรจะมีการเผาเราก็จะดูเรื่องของ PM 2.5 นะครับแล้วก็มลพิษที่เกิดขึ้นด้วยครับประเด็นด้านทุนมนุษย์เนี่ยครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทั้งชาวนาแล้วก็คนทั่วๆไปที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ส่วนคือ1คือการใช้สารเคมี2ก็คือเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นจากการทำนาในเรื่องของทางเศรษฐกิจนะครับเราก็จะดูเรื่องของภาวะหนี้สินเงินออมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ชาวนาสามารถเข้าถึงได้เปรียบเทียบทั้ง ในส่วนของออร์แกนิกและข้าวทั่วไปครับทุนทางสังคมเราก็จะดูเรื่องของการรวมกลุ่มบทบาทหน้าที่ของตัวเกษตรกรเองเขาอยู่ในฐานะอะไรความสุขโดยรวมของตัวเกษตรกรนะครับทั้งในแง่ของความสุขที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตหรือเรื่องของเงินเงินทองทองหรือประเด็นอื่นๆก็ดี
งานวิจัยชิ้นนี้ได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสาน จากจังหวัดขอนแก่น บุรีรัมย์ และสุรินทร์ จำนวน 800 คน 60 หมู่บ้าน ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2564 ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่น่าสนใจดังนี้ ชาวนาอินทรีย์อาจมีรายได้ลดลง เพราะผลผลิตอาจจะน้อยกว่าข้าวทั่วไปแต่ขณะเดียวกัน นาข้าวอินทรีย์จะเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ลดผลกระทบต่อสุขภาพของชาวนาและคนทั่วไป ทั้งในแง่สารเคมีและฝุ่น PM 2.5
ชาวบ้านสมัยก่อนคือพอหลังนาปุ๊บเผาซังค่ะหลังจากนั้นคือเกษตรกรเขาเริ่มมีความเข้าใจ ค่ะเขาก็จะไถกลบตอซังกันแล้วก็บางคนก็ขยันปลูกปุ๋ยพืชสดก่อนหน้านั้นคือแทบจะว่าไม่มีอะค่ะพวกแมงปอพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นรู้สึกว่าธรรมชาติมันเริ่มตามมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทำอินทรีย์เราลดรายจ่ายไปเยอะค่ะจากเมื่อก่อนชาวบ้านเวลาจะถึงหน้าฝนใช่ไหมกระตือรือร้นที่จะหาเงินหยิบยืมเงินมาซื้อปุ๋ยอะไรประมาณนี้แต่พอเขาเข้ามาทำอินทรีย์คือปุ๋ยคอกนะคะที่บางคนก็หมักเอาไว้บางคนหมักไม่ทันก็ใส่เป็นปุ๋ยคอกสดๆไปเลยเวลาลงนาก็คือเราจะ สบายใจค่ะไม่ตะกิดตะขวง
ดังนั้นการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกข้าวอินทรีย์ รัฐบาลจึงต้องมีนโยบายที่เหมาะสม ช่วยสนับสนุนต้นทุนช่วงการปรับเปลี่ยน สร้างชาวนาต้นแบบที่มีฐานะใกล้เคียงกัน จะช่วยลดงบประมาณและจูงใจเกษตรกรได้ ขณะเดียวกัน รัฐต้องช่วยเหลือให้ชาวนาเข้าถึงใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ พร้อมกับเชื่อมโยงการตลาด จูงใจให้เกษตรกรยังคงอยู่ในระบบอินทรีย์สร้างการรับรู้ต่อประชาชนเรื่องราคาข้าวที่สูงขึ้น คือราคาที่สังคมจ่ายให้กับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
เกษตรอินทรีย์ที่เราทำเปรียบเสมือนการเรียน ปีที่ 1 ที่ปีที่ 2 เป็น Organic Thailand ปีที่ 3 เป็น IFOAM ปีที่ 4 เราขยับเป็น EU ปีที่ 5 เราเป็น USDA หรือ NOP ชาวนาถ้าคิดทำเกษตรอินทรีย์เหมือนการเรียน เราสอบขั้นขั้นขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีทักษะมีความรู้เพิ่มขึ้น ย้อนกลับไปถ้าเราทำพวกนี้ได้ราคาที่เรารับซื้ออย่างเช่นผมมีโรงสีผมรับซื้อเนี่ย Organic Thailand ผมซื้ออยู่ 17,000 ต่อตัน IFOAM ซื้อ 18,000 EU ผมซื้อ 19,000 USDA ผมซื้อ 20,000 ที่นี่เราจะทำเกษตรอินทรีย์ไม่เหมือนจากกลุ่มอื่นการที่สมาชิกจะเข้ามาสู่ระบบเราไม่ใช่ว่าผมรับคุณเข้ามาเป็นสมาชิกเลยคุณต้องอยู่กับเราอย่างน้อย3ปีขั้นแรกที่คุณเข้ามาแค่ บุคคลหนึ่งที่เข้ามาสู่ระบบการเรียนรู้ คุณทำการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายจิตใจสิ่งสำคัญคือท้องนาคุณมีการเปลี่ยนแปลงหรือยังจากที่เคยใช้เคมีจากที่เคยเผาตอซัง เผาฟางคุณเปลี่ยนบริบททุกนี้ให้ได้ก่อน เพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์คือการให้ ชีวิตทั้งหลายกลับคืนมาหรือนิเวศที่ดีขึ้นมา
นอกจากนี้นะครับงานการศึกษาเราก็ยังเจออีกว่าถ้ารัฐจะส่งเสริมการเพาะปลูกข้าวอินทรีย์มันอาจจะมีความเสี่ยงต่อเกษตรกรในช่วงการเปลี่ยนผ่านรัฐจะสามารถช่วยอะไรได้บ้างในระยะสั้นทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถไปต่อได้ด้วยตัวเองงานเราก็บอกนะครับว่ารูปแบบการอุดหนุนแบบไหนในระยะสั้น นะครับควรจะช่วยได้หรือการสร้างเกษตรกรต้นแบบเราควรเลือกเกษตรกรต้นแบบแบบไหน ส่วนงานการศึกษาเราเนี่ยข้อมูลเรานะครับโดยเฉพาะการทำเรื่องของผลตอบแทนสุทธิที่ได้ระหว่างการปลูกข้าวทั่วไปและข้าวอินทรีย์เนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราพยายามใส่มูลค่าออกมาให้เป็นเงินให้ได้ชัดเจนก็จะช่วยให้กับผู้วางนโยบายสามารถเปรียบเทียบผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต กับต้นทุนในการดำเนินนโยบายได้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อที่จะมองอนาคตการปลูกข้าวไทยนะครับให้ยั่งยืนต่อทั้งประเทศไทยและต่อทั้งโลกมากขึ้น
โครงการวิจัยนี้เนี่ยนะครับที่จริงเนี่ยก็ทำขึ้นมาเพราะว่าต้องการเปรียบเทียบผลของการทำนานะครับที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์โดยรวมนะฮะทั้งที่เรามองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นเนี่ยที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยที่จริงก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยในมุมมองของทุกคนในโลกด้วยแหละ